ครับ วันนี้เราจะมาไปโบ๊ทพลาซ่ากันจาก เกาะแก้วนะครับ ออกจากโบ๊ทลากูนปั๊มปตทนะโบ๊ทลากูนนะครับ มุ่งหน้าทรงสู่สามแยกบายพาส นะฮะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราจะไปโบ๊ทพลาซ่าได้ไม่ไกลนะครับ ตรงไปข้างหน้านี้จะผ่าน ข้างหน้าจะเป็นสามแยกบายพาสนะฮะที่ว่าเลี้ยวขวาเราจะไป สู่โลตัสเซ็นทรัลหรือว่าจะไปวัดฉลองไปที่ไหนต่อที่ไหนอีกได้หลายทาง กลับตรงไปเรื่อยตรงนี้จะรถไม่ติดแล้วก็ เลนซ้ายตรงผ่านตลอดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวนี้ภูเก็ตก็ซ้ายจะ คิดว่าผ่านตลอดกันทุกแยกเลย พอเป็นสามแยกปุ๊บจะซ้ายผ่านตลอดกันหมดไม่รู้ผ่านได้ไม่ได้จริงอันนี้มีป้ายนะผ่านได้จริงๆครับขับตรงขึ้นไปตรงนี้เสร็จเราชิดขวาได้เลย เพราะตรงนี้จะมีทางเข้าหลังบ้านนรนองหรือหลังโตโยต้าที่เขาเรียกเรียกกัน นะฮะตรงนี้จะมียูเทิร์น มียูเทิร์นแห่งเดียวตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันโมบิล
มันตา
อ๋อเป็นทางเข้าภูมันตาด้วย นะฮะ นี่ที่เห็นเห็นนี่อาจจะมั่วนิดหน่อยตรงที่ว่าคนเข้าคนออกจากซอยมันค่อนข้างจะมั่ว นะครับ อ่า จุดสังเกตตรงนี้มีป้ายทางเข้าป้ายภูมันตาอยู่ เดี๋ยวเข้าตรงนี้ต้องระวังรถนิดนึงนะครับตรงทางเข้าตรงนี้อ่า บอกว่าบ้านสามกองอีกหกกิโลแต่เราไม่ไปบ้านสามกอง ทางขึ้นเขาทางนี้เมื่อก่อนเปลี่ยวมากเดี๋ยวนี้กลางค่ำคืนก็คนเยอะแยะ นะฮะวิ่งกันขวักไขว่ ด้านนี้จะเป็นรถหลังโชว์รูมโตโยต้ารถจอดเยอะแยะเลย ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นบ้านนรนองของเจ้าของโตโยต้าเขาร่มรื่นน่าอยู่ นะครับ เส้นนี้ขับตรงไปได้เรื่อยๆรถไม่ติดฮะทางทางสะดวกกว้างขวางดี สามารถทำความเร็วได้สูงแต่ว่าถ้าพลาดก็ตกเขาไปเลย อ่าถึงตรงนี้ด้านซ้ายมือจะเป็นภูปันตา อ่าเป็นภูปันตาเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บค่าโฆษณาด้วย เป็นถนนสองเลนกว้างขวางสะดวกสบายแล้วก็ ถนนก็ยังดีอยู่นะฮะ ถ้าใครขับรถช้าหน่อยก็ทำให้เพื่อนร่วมทาง ไปได้ช้าด้วยเพราะว่าทางมันสองเลนมันแซงกันลำบาก เราแซงหน่อยละกันเนาะเพราะว่า เดี๋ยวจะเสียเวลาในการอัปโหลดไฟล์ลง YouTube นะฮะ ตรงนี้เป็นโค้งอันตรายนะครับ ใครมาก็อย่าซิ่งมากนะ เพราะว่ามีเป็นโค้งลับตา มีทราย มีอะไรด้วย ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อาจจะลื่นล้มได้ ตรงนี้มาถึงกับข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นหมู่บ้านล็อกการ์เด้น ด้านขวามือก็เป็นสามกองทาวริเวอร์ไซด์นะครับ สามกองทาวริเวอร์ไซด์นี่เป็นหมู่บ้านที่ฮอตมากช่วงนี้ เพราะว่าอ่ามีคนมาถามหาซื้อ กับโครงการเราเยอะมากนะฮะ มีบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม ถัดไปก็เป็นอาคารพาณิชย์ อ่านี่เป็นแนวของอาคารพาณิชย์สีสันสดใสสวยงามตามสไตล์ของอ่าบ้านโบ๊ทนะครับ ที่เห็นตัวใหญ่ๆด้านหน้าสี่ชั้นนั่นก็จะเป็นสามหลังแรกนี่จะเป็นเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นอ่า Escape The Phuket นะครับ ตรงนี้เป็น Escape The Phuket ที่กำลังดังตอนนี้ ดังที่สุดในย่านนี้เลยนะฮะถึงตรงนี้อ่าเป็นสามแยก เลี้ยวซ้ายไป ศรีสุชาติสองนะฮะศรีสุชาติแกนวิว ตรงไปก็จะไปเจอกับ อันนี้เรียกสะพานหมอดูนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นทางเข้าโกดังช้อปปิ้ง ตรงนี้ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้ก็จะเข้าโค้งสนุกเหมือนกัน แถวนี้เรียกอะไรครับคุณวิเชียรครับ
บ้านบ้านตีนครับ
บ้านดี
บ้านตีน
บ้านติ้น
ตีนตีน
อ๋อบ้านตีน ทำไมเรียกว่างั้นอ่ะ
มีบ้านใต้กับบ้านตีน
อ๋อเหรอ เรียกบ้านตีนนะครับแถวนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน ด้านซ้ายมีรถไม่ล้างด้วย <laughs> อ่าตรงนี้ นิดนึงตรงนี้เป็นสยามนิรมิตนะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นเป็น แนวรั้วของสยามนิรมิตครับเป็นที่เลี้ยงช้างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่เขาไว้โชว์ในงาน ก็จะมีขุมน้ำของ สยามนิรมิตอยู่นะฮะมองไปก็เห็นอาคารของสยามนิรมิต อาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่า ติด แดดส่อง ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกนะฮะเมื่อกี้ที่รถเลี้ยวไปกันสามแยกนั้นจะเลี้ยวไปออกบายพาสได้ไปสยามนิรมิตออกบายพาสได้เลย เป็นอีกเส้นทางลัดหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะมาเจอกับตรงนี้เป็นสามแยกไฟแดง นะฮะสังจุดสังเกตคือไฟแดงนี้จะไม่เปิด สามารถไปโบ๊ทพลาซ่าได้ทางเลี้ยวซ้ายเราก็สามารถไปโบ๊ทพลาซ่าได้ก็จะไปเจอโบ๊ทพลาซ่าประตูสอง ขับตรงไปทางนี้มุ่งหน้าตรงไปก็จะไปเจอกับโบ๊ทพลาซ่าประตูหนึ่งที่เราเคยพาเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็พ้นจากโบ๊ทพลาซ่าประตูหนึ่งก็จะเป็นไปออกศาลออกไอ้อะไรต่างๆสามกองซอยพะเนียงที่เราเคยพาไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ อ่าจะมาเจอกับสนามฟุตบอลแกรนด์อารีนาเหมือนเดิม อ่าด้านให้ดูด้านขวามือบ้าง ด้านขวามือนี้ที่เห็นสร้างอยู่จะเป็นเซนทิโอนะฮะเซนทิโอที่ขายอ่าเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็อันนี้จะเป็น Crazy Fur ที่ทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เหล็ก งานฉลุเหล็กนะฮะ ถัดมาจะเป็นสวนแก้วพันไม้ ขายต้นไม้รับจัดสวนต่างๆ ด้านนี้จะเป็น Strike Coffee เป็นโรงคั่วกาแฟ อันนี้เป็นบาร์เบียร์แบบสไตล์คาวบอย นะฮะ ถัดมาก็จะเป็น ตลาดต้นไม้ นะครับ ซึ่งตรงข้ามกับแอมไฟพอดี โอเคครับผมงั้น ทุกเส้นทางไปโบ๊ทพลาซ่าเราพามาพาท่านไปพบกับ เส้นทางไปโบ๊ทพลาซ่าครบหมดแล้วนะฮะ นี้ใครสะดวกทางไหนก็เชิญได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ